สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ซี เอฟ Moto Chronic Thailand นะครับ วันนี้มา ต่อกันเป็น อี พี ที่ เก้า นะครับ เป็นทริปเขาหัวโล้นนะครับ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นวันที่ สอง นะครับ เป็นวันที่สองนะฮะ ที่เราเข้าป่าและบุกเบิกป่ากันใหม่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปยาวๆนะฮะ ดูกันแบบ อ่า เหมือนละครสั้นๆแล้วกันนะ ประมาณ แปด นาทีประมาณนี้นะครับ เพราะว่า อ่า โดยหลักนะครับเรานะฮะจะตัดเป็นซอยย่อยๆ คราวนี้ปัญหาใหญ่คือว่า อ่า ดูแล้วมันประติดประต่อไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วทางที่เราวิ่งเป็นแบบไหน ทางเรียบวิ่งแล้วเป็นยังไงนะครับ ทางลุยวิ่งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อเราวิ่งทางลาดยางมาแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญคือนะครับ การตามคันที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับ เราต้องเห็นท้ายเขาตลอดนะฮะเพราะบางช่วงในป่านะครับ จะมีทางแยกนะครับ ถ้ามองไม่เห็นนะครับ แล้วดูลายไม่ทันนะครับ หรือไม่เห็นลายนะครับ ของยางนะครับ เราจะหลงทันทีนะครับ สิ่งนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะในการลุยป่านะครับ อย่างเช่นคันหน้าด้านหน้าเราที่กำลังวิ่งไปนะครับ อ่าคันนี้เขาก็จะเป็น เอ ที วี นะครับ ก็ทำความเร็วได้ค่อนข้างสูงเช่นกันนะฮะ แต่ ยู ที วี ก็ สูงเช่นกันเหมือนกันนะครับ เกียร์นะครับที่ใช้ในทางลักษณะนี้เราควรใช้เป็นเกียร์ high เท่านั้นนะครับ ไม่ควรใช้ low นะครับ เพราะว่ามันไม่มีการขึ้นที่ชันนะครับ หรือนะครับไม่มีการลงแบบ อ่าแบบชันๆนะครับ หรือมีการลุยนะครับ หรือการปีนนะครับ ถ้ามีเป็นลักษณะนั้นเราควรใช้ low นะฮะ แต่ถ้าเป็นทางเรียบๆแบบรถชาวบ้านวิ่งประมาณนี้ เราควรใช้เป็นเกียร์ high เท่านั้นนะครับ สำหรับการใช้เกียร์นะครับค่อนข้างสำคัญมากนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ อ่าขึ้นเขาก็ใช้ high ลงเขาก็ใช้ high นะครับ ก็ ปัญหาที่เกิดคือสายพานไหม้นะครับ ตรงนี้นะครับ บางท่านเขาบอกว่า เอ๊ะทำไมรถนอกรถอ่ายี่ห้อแบรนด์ดังๆอ่าฉันใช้ high ได้ทำไม ซี เอฟ ใช้ high ไม่ได้ในการขึ้นเขา คือจริงๆแล้วทุกยี่ห้อขึ้นเขาเขาใช้ low ทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครใช้ high นะฮะ ในคู่มือเขาทั้งหมดเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่า ให้ใช้ low ในการขึ้นเขาปีนป่ายเท่านั้นนะครับ หรือการลุยอุปสรรคต่างๆ ที่มีต้องมี load นะครับ ต้องใช้ low นะครับ แต่ถ้าเป็นทางที่รถดันขึ้นไปได้นะครับอ่าเป็นทางลักษณะแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องใช้ low นะครับ เราดัน high อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะ high เขามีกำลังในการส่งรถอยู่แล้ว ครับในส่วนตรงนี้เราก็ต้องรอสมาชิกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ออกไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าด้านหน้ามีทางแยกค่อนข้างเยอะนะครับ รถคันไหนที่ตามกันไม่ทันนะปัญหาจะเกิดคือว่าตามรอยกันไม่ได้ เพราะว่าดินแห้งนะครับ แล้วรถวิ่งเยอะนะครับพอวิ่งเยอะบางทีนะครับหลงลายกันประมาณเนี้ยวิ่งไปออกออกอีกทางหนึ่งสิ่งสำคัญที่เคยบอกไว้ตั้งต้นคลิปแล้วว่าเราควรตามคันหน้าให้เห็นท้ายคันคันหน้าเรานะครับ เพราะตรงนี้จะทำให้เราไม่หลงนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังเข้าป่าลึกเรื่อยๆนะครับ เข้าป่าลึกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ยังเป็นเกียร์ไฮอยู่นะครับ ยังไม่เป็นโลนะครับ เพราะว่า ทางไม่ชันมากเท่าไหร่นะครับ แต่สังเกตทางนะครับจะเริ่มนะครับ มีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับ มีขึ้นมีลงตลอดเวลา หลายท่านบอกว่า เอ๊ะทำไมไม่ซื้อเป็นรถยนต์หรือรถกระบะมา มาขับแทน A หรือ ยู ที วี คืออย่างนี้ครับ รถกระบะหรือรถ บรรทุกอื่นๆเนี่ยฮะวิ่งขับสี่จริงนะครับ แต่น้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะ ต้องใช้พละกำลังค่อนข้างสูง แล้วก็สูบเขามีตั้ง สี่ถึงหก สูบนะครับ สี่ถึงหก สูบ แต่ถ้า เอ ที วี และ ยู ที วี จะมี หนึ่งถึงสอง สูบนะครับ ณ ตัวปัจจุบันนะฮะ แต่ถ้าเป็น Can-Am ตัวนอกนะฮะ จะมีถึง สาม สูบนะครับ เอ ที วี และ ยู ที วี นะครับ จะได้เปรียบเรื่องนะครับ น้ำหนักความเบานะฮะ และช่วงล่างที่ออกแบบมาสำหรับขึ้นเขาและปีนป่ายโดยเฉพาะนะฮะ จะทำให้ได้เปรียบนะฮะ ใน ในกรณีที่ปีนเขาชันๆตรงๆนะฮะ หรือมีการวิ่งในทางที่ตะแคงจัดๆนะฮะ องศาสูงๆนะครับ อย่างเช่นประมาณ หกสิบ องศานะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเรายิงตรงขึ้นไปนะครับ รถจะไม่มีการสไลด์นะครับ คือ คือยิงตรงได้เลยนะครับ จะไม่มีการแบบปั่นล้อนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยน้ำหนักของ เอ ที วี และ ยู ที วี ค่อนข้างเบานะฮะ เขาจะค่อนข้างขึ้นเขาไปได้ง่ายนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็นะครับรอสมาชิกให้มากันครบนะครับ เพื่อนะครับมาคุยกันเรื่องนะครับ เส้นทางนะครับที่เราจะไปกันนะฮะว่า เส้นทางเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ต้องขับอย่างไรนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะในการที่ เข้าป่าแล้วก็จะมีมือใหม่มาหลายท่านนะครับ มือใหม่ก็จะเป็น เอ ที วี ประมาณ สามถึงสี่ คันนะฮะที่เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็ ยู ที วี ประมาณ สอง คันนะฮะที่เป็นมือใหม่นะครับ สิ่งสิ่งนี้นะฮะค่อนข้างมีความจำเป็นมาก เพราะว่าเราต้องบีฟกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าป่าว่า การเข้าป่าตรงนี้นะฮะเราจะขับกันแบบไหนไปยังไงกันนะฮะตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่บีฟกันก่อนหรือไม่คุยกันก่อนนะฮะจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าได้นะครับ เพราะว่าทางด้านหน้านะครับจะค่อนข้างชันนะชันมากๆนะครับ แล้วก็ บางที่นะครับต้องมีการลงน้ำบางทีลงร่องลึกลงร่องตื้นประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราต้องมาวางแผนกันก่อนว่าอ่าเดี๋ยวจะให้ใครนำหน้านะครับใครตามหลังประมาณนี้นะครับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ตอนนี้เราก็ไปกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยัง จะสังเกตนะฮะเห็นเส้นทางนะจะค่อยๆบีบลงมาเรื่อยๆนะครับจากที่กว้างๆนะครับก็จะค่อยๆบีบเล็กลงมาเรื่อยๆนะครับ คันที่เห็นอยู่ใน กล้องตรงนี้นะครับเป็น ยู พันนะครับเป็น ยู พัน สามที่นั่งนะครับ ก็จะค่อนข้างมีความนุ่มนวลมากๆนะครับขับสบายมากๆเลยสำหรับท่านที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับนั่งโล่งโปร่งสบายนะครับขับก็สบายนะครับพวงมาลัยก็เบานะครับแล้วก็ control รถค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเข้าป่านะเราสามารถบรรทุกสัมภาระต่างๆเข้าไปได้เยอะมากๆนะครับ พิกัดในการ บรรทุกของนะครับไม่ควรให้เกินสามร้อยโลนะครับเต็มที่ควรอยู่แค่สองร้อยโลประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหนักมากกว่านั้นนะฮะจะทำให้ กระบะครับแล้วก็โช้คนะครับค่อนข้างยุบลงมาเยอะแล้วก็ทำให้มันแข็งกระด้างนะฮะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับในกรณีที่เราลุยป่านะฮะมีการกระแทกตลอดเวลานะครับ อ่าตอนนี้เราเราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆจะสังเกตนะทางเริ่มมีร่องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเริ่มมีร่องน้ำนะครับอ่าเริ่มมี อ่าเอียงซ้ายมีเอียงขวานะครับตรงนี้เราก็ไปเรื่อยๆตรงนี้จะสังเกตได้นะครับพื้นจะเปียกนะฮะจะเริ่มเปียกแล้วนะครับ แต่ด้านหน้านะครับก็จะ มีฝนปล่อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า อ่าตรงนี้นะครับช่วงที่เราไปนะครับมีฝนตกอยู่นะครับแล้วก็เป็นเป็นช่วงๆนะครับบางช่วงก็ตกเยอะบางช่วงก็ตกน้อยนะครับ ตอนนี้จะค่อนข้างนานนิดนึงนะครับจะจะค่อนข้างนานนิดนึงเพราะว่าเราต้องการให้เห็นรายละเอียดข้างทางทั้งหมดว่าเวลาไปเป็นแบบไหนนะฮะระยะทางประมาณไหนนะครับที่ที่กล้องถ่ายได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเป็น อี พี ที่สิบเลยเป็น อี พี หน้านะครับว่าอ่าเราจะ ไปเจออะไรบ้างนะครับเส้นทางเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมาดูกันต่อนะครับโอเคครับขอบคุณครับ